How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
หลักสูตรไม่ได้กำหนดแต่เนื้อหาอย่างเดียว หลักสูตรกลับกำหนดว่าเนื้อหานี้คือสิ่งที่จะนำไปเรียนรู้ แต่หลักสูตรกลับกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ไว้ นะเป็นมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ซึ่งเป็นเป้าหมายปลายทางที่จะต้องไปให้ถึง เพราะสิ่งที่จะเรียนคือเนื้อหา เนื้อหาเป็นนามธรรม แต่มาตรฐานและตัวชี้วัดมันเป็นรูปธรรมนะครับ มันเป็น verb มันจะบอกให้เด็กแสดงออกด้านใดบ้าง คิดอะไรเป็นตัดสินใจอะไรเป็นทำอะไรเป็น เพราะนั้นยังจะเริ่มจากนามธรรม แต่เป้าหมายกลับเป็นรูปธรรม นี่คือปัญหาที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถชี้แจงให้คนเนี่ยเข้าใจว่าจากเนื้อหาเนี่ยไปสู่เป้าหมาย จากนามธรรมไปสู่รูปธรรมได้อย่างไรนะหลักสูตรจึงกังวลจึงได้กำหนดแนวทางให้อีกว่า ถ้าอย่างนั้นให้เอาเนื้อหานี้ไปออกแบบ วิธีเรียนรู้หรือขั้นตอนการเรียนรู้ ออกแบบยังไงครับ ออกแบบเอาเนื้อหามาออกแบบนะนำไปสู่การพัฒนาให้เด็ก เข้าใจวิธีคิด วิธีวิเคราะห์ วิธีจำแนก วิธีจัดกลุ่ม วิธีเชื่อมโยงสัมพันธ์ของข้อมูล วิธีประเมิน วิธีเชื่อมโยงไปสู่คุณธรรมค่านิยมทั้งหลาย และวิธีที่จะนำไปสู่การวางแผนไปสู่การปฏิบัติ นี่ backward design ครับ หลักสูตรเขียนไว้อย่างนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาทุกวิชา ทุกหรือทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ต้องปฏิบัติแบบนี้ ถึงจะถูกต้อง แต่ปรากฏว่า ไม่ได้มีการนำเนื้อหาไปออกแบบการเรียนรู้ตามแนว backward design backward design มีอะไรที่มากกว่านี้ เพราะ backward design จะนำเด็กไปสู่การคิด การตัดสินใจ การทำด้วยตัวนักเรียนเอง และหลังที่คิดหลังที่ตัดสินใจหลังที่ทำเนี่ยเขาจะรู้ความหมายจะเข้าใจความหมาย ความหมายที่เขาเกิดขึ้นในตัวเขานั่นแหละครับ เราเรียกว่าความรู้ที่เกิดขึ้นในตัวเขาโดยเฉพาะ